สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุขุทุกคนนะคะมื้อนี้ครัวอีสานจะพาทุกคนมากินเห็ดอันนี้นะคะ พี่น้อง เห็ด puffball แต่ว่าพี่น้องคะตอนแรกครัวอีสานนึกว่ามันจะเป็นคือเห็ดตะปูบ้านเฮานะคะพี่น้อง แต่ว่ามันก็คืออยู่ค่ะที่ว่าพี่น้องแต่ว่าพอครัวอีสานเอามาหมกหม้อหมกหม้อนะพี่น้องแซ่บคือเห็ดเผาะเห็นไหมคะเห็ดเห็ดเผาะบ้านเฮาเลยค่ะพี่น้อง นี่พี่ครัวอีสานจะเอาให้ดูมันมันบ่มุนได้ค่ะพี่น้องครัวอีสานตัด แต่ว่ามันยุบลงมามันก็เป็นแบบนี้ยังเป็นตอนแบบนี้เลยค่ะพี่น้องค่ะมันยังเป็นตอนแบบนี้นะเนี่ยมันจะเป็นรสชาติเหมือนเห็ดเผาะแซ่บใส่ผักอีตูค่ะหมกหม้อพริกเหรอมามาแซ่บน้ำกัน กินกับอันข้าวเหนียวค่ะแล้วก็แจ่วบะเขือเทศหอมหอมผักอีตูบ้างค่ะครัวอีสานมักใส่ได้หลายเลยค่ะผักอีตูนี่สุดยอดเลยมาแซ่บๆน้ำกันค่ะ อืมพริกเหรอ อืมอืมเผ็ดครึ่งเดียวอาจารย์ทำวิธีทำให้ดู อันนี้ก็คือครึ่งเดียวนะคะพี่น้องครึ่งเดียว อืมแซ่บหอม หอมเครื่องน้องค่ะอืมแซ่บมากเลยอืมอุ้ยแจ่วกันพี่น้องขาดบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ย ไปอยู่ไสก็ได้ข้าวเหนียว เหมือนเห็ดเผาะเลยพี่น้อง เห็ดเผาะยักษ์ อืม พี่น้องคะ พี่น้องถามกันมาหลายนะคะ เออครัวอีสานอันนี้ไปเก็บมาครั้งที่สองนะคะ เห็ดอันนี้ คลิปแรกครัวอีสานไปเก็บมา ลูกใหญ่กว่านี้นะคะแล้วก็หลายพร้อมครัวอีสานทำเนื้อแดดเดียวนะคะ เอ้ย เห็ดแดดเดียวค่ะ พี่น้องค่ะ อันนั้นก็แซ่บนะคะ แต่อันนี้เอามาหมก แค่แบบให้อีตูแซ่บแซ่บหอมค่ะพี่น้อง แกงก็คือสิได้การอยู่ค่ะ แกงใส่อั่นใบผักอีตู คือจั่งซี้ล่ะค่ะ คือหมกน่ะค่ะ แต่ว่าเป็นแกงเนาะค่ะเนาะ ได้ซดน้ำอันนี้ น้ำพอเอาเจาะแซ่บคือกันค่ะ อื้อฮือ อยากซดค่ะพี่น้อง อืมแซ่บค่ะ ยอมรับเลยว่าหมกใส่ใบผักอีตูนี่ โอ้ สุดยอดเลย เดี๋ยวนี้ไม่รู้ว่าจะไปเฮ็ดหยังแต่ว่าครัวอีสานจะถนอม ถนอมอาหารไว้ค่ะ ไปกินอีก แต่ว่าหมกแบบนี้ก็แซ่บหมกอีก อืมอืม อืม ค่ะ คลิปแรกครัวอีสานไปเก็บมา แล้วก็ เห็ดอัน เห็ดแดดเดียวค่ะแซ่บคือกันค่ะพี่น้อง อันนั้นก็เป็นแปลกๆอีกอย่างหนึ่ง ไปไล่ดูด้วยค่ะพี่น้องค่ะ เพิ่ง ครัวอีสานเพิ่งลงไป ประมาณ เกือบเกือบกลางเดือนสิงหานะคะพี่น้องบ่โดนบ่โดน บ่โดนค่ะ ไปไล่ดูนะคะพี่น้อง แต่คลิปนั้นน่ะ ขอขอฝอยหน่อยนึง คลิปที่ไปเก็บมา คลิปแรก มียอดวิวเอ่อมียอดวิว เป็นสองแสนค่ะพี่น้องค่ะ เบิ่งขอบคุณอันกำลังใจนะคะ ทุกคนที่เคยเห็นคลิปคลิปนี้นะคะ บ่แม่นคลิปนี้หรอกค่ะคลิปที่ไปเก็บมารอบแรก ขอบคุณทุกกำลังใจ คลิปแจ้งเกิดค่ะ <laughs> โอเคนะคะคลิปนี้เว้าหลายมาก เดี๋ยวมันจะยาวไปเดี๋ยวครัวอีสานไปกินต่อนะคะพี่น้องก็เอามาให้พี่น้องเบิ่งค่ะนี่ครัวอีสานไปเก็บมาก็มาทำกินจริงๆนะคะพี่น้องไม่ได้ว่าไปเก็บแล้วก็บ่เฮ็ดกินนะคะพี่น้อง เฮ็ดทุกอย่าง ทุกชนิด ที่ไปเก็บมา คือครัวอีสานน่ะกินได้อีหลีค่ะพี่น้องค่ะ นะคะบ่แม่นว่า อ่ามาเฮ็ดคลิปซื่อๆนะคะแล้วก็บ่เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งบ่เฮ็ดให้พี่น้องกินนะคะครัวอีสานทำกินจริงๆนะคะเพราะว่ามันก็แซ่บมันเป็นของที่แซ่บนะคะพี่น้องค่ะ อืมฝนเริ่มตก โอเคนะคะพี่น้อง ถ้าใครยังไม่เคยเห็นอ่าคลิปแรกที่ครัวอีสานเฮ็ดเนื้อแดดเดียวกับไปไล่ดูนะคะหรือว่า บ่บ่โดนหรอกค่ะประมาณเกือบเกือบกลางเดือนนะคะครัวอีสานทำ คลิปลงไปให้ดูนะคะ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนค่ะ ฝนเริ่มตกแล้วพี่น้องฝนไล่ล่ะโอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายสวัสดีค่ะ